เป็นไงบ้างน้องได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมวันนี้ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นอะไร
ตื่นเต้น มือเย็น ไม่รู
<laughs> เหรอแล้วปกติหนูทำอะไรบ้างอ่ะ
้ ปกติก็
หนูเรียน
ค่ะ
ที่ไหนคะ
เรียนลาซานค่ะ
พี่กั้งเนี่ยรู้จักปะ
รู้จักค่ะ
รู้จักได้ดูอะไรบ้างของพี่กั้ง
อันนี้ไม่ได้ดูค่ะแต่ฟังเพลง
ฟังเพลงจับ ใช่ไหมแล้วก็มีซิงเกิลใหม่นู่นนี่นั่นอะไรของเขา
ใช่เพื่อนจะเอามาให้ฟังก็บอกโอ๊ยเพราะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบหนูก็ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะได้ดูแล พี่กั้ง <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูไม่ต้องตื่นเต้นเลยสบายๆไม่พลาดหรอกลูกก็
ตื่นเต้น กลัวทำพลาด หนูก็พลาด
มีอะไรก็เดี๋ยวพี่ train ให้ไม่ต้องกลัว
ขอบคุณนะคะ
<laughs> คือตอนแรกเห็นน่ะคือดูเป็นเด็กที่แบบว่านิ่งๆอ่ะดูเป็นเด็กอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยจะเหมาะกับงานนี้ปะวะอะไรเงี้ยแต่ก็ได้คุยกันเรื่อยๆน้องก็เหมือนกับคลายความกังวลไปอะไรเงี้ยครับ
พี่เชษสอนเยอะมากค่ะแบบหนูถามอะไรไปพี่เชษไม่รำคาญเลยคือเขาตอบหมดเลยค่ะว่าแบบสงสัยอันไหนถามพี่เชษพี่เชษตอบหมดเลยจริงๆอ่ะน่ารักมากคือที่พี่เชษบอกเลยก็คือต้องรวดเร็วและต้องไม่กลัวมั่นใจในตัวเองอะค่ะว่าแบบต้องไม่กลัวนะเราทำได้ต้องแบบปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะแล้วแบบเหมือนกับว่าการตรงต่อเวลาก็คือความสำคัญอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
เหตุการณ์ที่ผิดแผนวันนี้ก็คือรถติดมากเนื่องจากมีอีเวนต์เยอะหลายอย่างทำให้รถติดแล้วน้องเดินทางมาถึงไม่ทันถึงขนาดที่น้องต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์จริงๆถามว่าควรทำไหมไม่ควรทำถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราจะไม่ให้น้องนั่งก็ต้องค่อยๆแก้สถานการณ์ไป สวัสดีครับไปเข้าห้องน้ำก่อน พี่กั้งด่วนลูกไปแล้ว เพลงยังเหมือนเดิมปะ เหมือนเดิมครับแต่ว่าพี่ปีอะ backing track อยู่กับพี่ปีไม่ต้องวิ่ง ขอโทษครับขอโทษนะครับ
ก็แบบวิ่งไปหาพี่กั้งอะค่ะแล้วแบบเหมือนกับว่ารีบพาตัวมาข้างหลังอะค่ะมาเซตแบบรอพร้อมอะไรอย่างงี้แล้วขึ้นเวทีอะค่ะ ในใจครั้งแรกคือแบบจะทำได้ไหมเนี่ยแบบรู้สึกเขินเขามากว่าแบบน่ารักเขาเป็นคนน่ารักค่ะ
อันนี้น้องได้มาฝึกงานเป็น AR 1 วันที่เขาก็ดูเรื่อง sound check sound check อะไรไว้ให้เรียบร้อยอย่างนี้
อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุ18
18ครับ
หน้าไกลมหาลัยแล้ว
พี่ปีอยู่ไหนแล้ว คาบูชิแล้วอ้าวโอเค backing track มาแล้วครับโอเคโอเคครับ พร้อมครับ ได้ครับได้ครับผม
Tryout, okay.